สวัสดีครับพบกับช่องศรีชมพูกับแอดมินศรีชมพูครับก็เหมือนเดิมนะครับที่ เราจะมานะครับคัดเลือกโพยที่มันเตะตาแล้วก็น่าสนใจเราคิดว่ามีโอกาสออกสูงมานะครับ หนึ่งในนั้นพอดี ก็คืออ่ะเจ้ฟองเบียร์นะครับเจ๊ฟองเบียร์เนี่ยช่วงหนึ่งที่แบบเข้าแบบโป๊ะปะโป๊ะปะโป๊ะปะตลอดเลยนะครับแล้วก็ จะคือเวลาดูแบบมาแรงก็จะมาแรงติดกันเหมือนกันนะครับช่วงหลังจะแผ่วไปบ้างแต่ว่าแอดมินคิดว่าน่าก็น่าจะใกล้ถึงเวลาที่เจ๊ฟองเบียร์จะเข้าแล้วนะครับเข้าแล้วนะครับคิดว่า อ่าวันนี้ให้มาแล้วนะครับเจ๊ฟองเบียร์นะครับมันอยู่ในกลุ่มแล้วนะครับแต่ว่าปกติเนี่ยจะเป็นลายมือเนาะจะเป็นเหมือนกับเป็นลายมือเขียนนะของเจ๊ฟองเบียร์แต่ว่าในกลุ่มลงเป็นตัวนี้นะแต่ว่าอันนี้ของจริงนะเพราะว่าอยู่ในกลุ่มของเจ๊ฟองเบียร์อยู่ แอดมินอยู่อยู่แล้วนะครับผมก็อ่ะเรามาดูกันนะครับว่าของเจ๊ฟองเบียร์เป็นตัวไหนแล้วชนกับเจ้า ประจำของเราตัวไหนบ้างนะครับผมเพื่อดูตัวเน้นว่าอันไหนน่าสนใจนะครับอืม เจ๊ฟองเบียร์งวดสองพฤษภาคมหกห้านะครับให้ฟันไปทางเจ็ดนะครับเจ็ดมีเจ็ดห้า เจ็ดแปด เจ็ดเก้านะครับ เจ็ดเก้านี่หนึ่งน่าจะเป็นหนึ่งในตัวอั้นเหมือนกันนะถ้าไม่ผิดนะน่าเป็นหนึ่งตัวที่ที่น่าจะอั้นอยู่นะครับแล้วก็มีเจ็ดหนึ่งแล้วก็สองเจ็ดหนึ่งในชุดสามตัวนะครับไปที่เน้นไปที่เจ็ดหนึ่งกับสองเจ็ดหนึ่งนะครับเลขคุณไหมมีคุณมากเลยนะ เจ็ดหนึ่งนี่ให้หลายเจ้าเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเจ้าไหนบ้างให้เจ็ดหนึ่งนะครับอ่า แน่นอนครับอ่าเจ้าประจำของเราที่สุดนะครับที่เป็นเน้นนะน่าจะเน้นถือว่าเน้นมากที่สุดอันดับหนึ่งของของช่องในงวดนี้นะคิดว่าเอ่อเจ็ดหนึ่งห้านะครับหนึ่งห้าศูนย์เห็นไหมมีเจ็ดหนึ่งตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าชนเหมือนกันนะชนของเอ่อซื้อหวยยังโยมหรือแนวนอนกันเจ็ดหนึ่งห้านะครับตัวนี้อันนั้นเป็น เมื่อกี้จะเป็นเอ่อสอง สองเจ็ดหนึ่งเนาะ นี้เจ็ดหนึ่งห้านะครับก็เลขอยู่ในส่วนเหมือนกันเดียวกันเหมือนกันแล้วก็เอ่อของลุงเสริมลุงเสริมก็มีเจ็ดมีหนึ่งเจ็ดเหมือนกันตัวนี้แล้วก็เก้าเจ็ดด้วยนะครับเก้าเจ็ด เก้าเจ็ดจะมีอยู่ตัวนี้ เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะครับ อันนี้ก็คือของเจ๊ฟองเบียร์ที่ชนกับ ของเลขประจำของช่องของเรานะครับแล้วก็อีกอันนึงที่ชนเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดตัวเน้นนะครับตัวเน้นของกุยซอกาวเลยแต่ว่ากุยซอกาวเนี่ยเน้นเน้นล่างเหมือนกันนะเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะครับแล้วก็มีเก้าเจ็ดตัวนี้หนึ่งเก้าเจ็ดเลยนะครับก็คือ นี่หนึ่งเก้าเจ็ดเลยนะครับมีเก้าเจ็ดกับหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดเลยนะครับเป็นหกหนึ่งเจ็ดโซนอ่าจริงๆดูเป็นโซนเป็นแบบโซนหนึ่งเจ็ดเหมือนกันนะเหมือนว่า ค่อนข้างจะเน้นไปทางหนึ่งเจ็ดกันเหมือนกันนะครับของกุยซอกาวมีโอกาสออกไหมไม่คิดว่าก็สูงเหมือนกันนะแล้วก็กุยซอกาวเน้นล่างด้วยเป็นไปได้ทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับถ้าไม่มาบนก็อาจจะมาล่าง เป็นไปได้เหมือนกันนะโซนหนึ่งเจ็ดเอ่อศาสตร์มืดศาสตร์มืดเป็นศาสตร์มืดน่าจะเป็นอีกอีกโซนหนึ่งศาสตร์มืดจะเป็นโซนหนึ่งโซนแบบของ เจนุกอะไรเจนุกก็ให้เป็นทางศูนย์ศาสตร์มืดศาสตร์มืดนี่จะเป็นทางศูนย์นะครับแต่ว่าอันเนี้ยอันเนี้ยน่าจะเป็นทาง ทางหนึ่งหนึ่งเจ็ดอะไรประมาณอย่างนี้นะครับนี่ก็คือของเจ๊ฟองเบียร์ซึ่งไม่คิดว่าคิดว่าน่าจะน่าจะอั้นเหมือนกันนะน่าจะถ้าใกล้ๆบ้านน่าจะอั้นเหมือนกันแต่ว่าด้วยความที่มันแบบ เลขดังค่อนข้างเยอะเลขดังสุดน่าจะเป็นห้าเจ็ดเก้าทำมันทำให้แบบเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเนี่ย ตัวนี้อั้นไปด้วยนะครับเพราะว่าไอ้โซนโซนตัวเลขที่กลับไปกลับมามันจะทยอยโดนอั้นไปนะครับตัวเอ่อเจ็ดเก้าห้าเจ็ดเก้าห้าของ เอ่อของอาจารย์ดุยนะครับอาจารย์ดุยพลันนะครับก็คือ นั่นเลยนะครับก็คือแล้วก็เลขที่แบบวนไปวนมานะน่าจะอั้นไปหมดนะครับผม สำหรับใครที่ชอบของเจ้ฟองเบียร์ก็จัดได้เลยเพราะว่าชนกันกับตัวหลักเหมือนกันนะทั้งซื้อหวยยังโยมกุยซอกกาวลุงเสริมจับชนหมดเลยนะครับทั้งหนึ่งเจ็ดแล้วก็ทั้งหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งตัวนี้แล้วก็เจ็ดเก้าเลยนะครับแล้วก็ พอเอาตัวนี้มาชนเนี้ย มันก็เป็นเจ็ดเก้าห้าของจานดุยพลันเหมือนกันนะครับก็คือก็คือว่าชนหมดเลยนะครับของจานดุยพลันชนไหมก็ชนนะเพราะว่ามันเป็นเจ็ดเก้านี่มีห้าก็เจ็ดห้าเนี่ยถ้ามา สองอันนี้มาใส่กันก็เป็นเจ็ดเก้าห้าอีกเหมือนกันนะครับวันนี้ก็คือเป็นแบบ อยู่ในแนวโซนเดียวกันหมดเลยนะ แต่ว่ามันทำให้อะไรทำให้เลขเลขมันค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะถ้าเกิดมาเอามาแบบทั้งเจ็ดเก้าห้าแล้วก็เอาหนึ่งมาใส่เข้าไปเพิ่มอีกตัวหนึ่งแล้วก็วนไปวนมาเนี่ยก็ค่อนข้างจะ เยอะเหมือนกันแล้วก็โซนหนึ่งห้าห้าศูนย์เนี่ยก็เยอะก็ก็ให้หลายเจ้าเหมือนกันนะครับ ทำให้เลขเลขค่อนข้างอยู่เป็นปานเนี้ยโซนอย่างเงี้ยวนไปวนมาวนไปวนมานะครับอ่า แต่ว่าใครที่ชอบแบบของเจ้ฟองเบียร์นะก็ตามเแบบที่หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งแล้วก็เจ็ดเก้าได้เลยนะผมคิดว่าน่าจะเป็นแบบเน้นได้พังเป็นแบบอ่ะสามตัวเนาะสองเจ็ดหนึ่งอันนึงนะครับแล้วก็มีเจ็ดหนึ่งแล้วก็มานั้นเป็นเจ็ดเก้า เจ็ดเก้ามันจะชนชนกันหลายอันชนตัวจับหลายอันนะครับแล้วก็เจ็ดห้านะครับแล้วก็ค่อยแล้วค่อยเจ็ดแปดอีกทีนึงนะครับเจ็ดห้า เจ็ดแปดจะมาได้ไหมก็เป็นไปได้นะเพราะว่ามันมันชอบเอาเลขแบบดังเก่าๆมาออกนะอืมเป็นไปได้เหมือนกันนะครับผมอ่า สำหรับใครที่ชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่คอยติดตามแล้วก็ให้กำลังใจช่องมาตลอดนะครับเองก็พยายามคัดโพยที่แม่นๆนะครับของเจ้ฟองเบียร์ก็เพิ่งให้ให้เมื่อวานแหละอ่าก็มีอะไรแบบเอามาลงนะครับตอนเช้าวันนี้นะครับเราจะรีบลงให้นะครับผมอ่า ก็เลือกกันได้เลยเดี๋ยวมีเจ้าไหนที่เตะตาอีกมันจะมาลงให้นะครับโดยที่แบบอันที่ลงส่วนใหญ่จะเป็นที่ ที่มันแบบเฮ้ยน่าสนใจว่ะน่าจะกันไว้ซะหน่อยอะไรเงี้ย ตัวหลักอ่าตัวหลักก็มีอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ตัวพวกนี้ก็แบบน่าจะกันไว้ซะหน่อยนะครับผมโดยเฉพาะเลขสามตัวมีค่อนข้างชอบเลขสามตัวก็จะกันเอาไว้นะครับเท่าที่ได้นะครับถ้าไม่อั้นหมดก่อนนะ ประมาณนี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าจะมีโพยดีๆมาให้ดูกันอีกนะครับผมสวัสดีครับผม